สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Dang Family ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทำหมูแดดเดียว หมูเค็มแบบโบราณ ออกเค็มหวานนะคะ เค็มนำหวานตาม ไม่ยุ่งยากค่ะ สูตรของเรามีไม่เยอะนะคะ มีแค่เนื้อหมูหนึ่งกิโล เนื้อหมูจะเป็นส่วนใดก็ได้นะคะที่ชอบเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามานวด ล้างทำความสะอาดนะคะ ถ้ารู้สึกว่า หมูเอ่อรู้รู้สึกว่ามันมีกลิ่นคาว เราก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ จะได้ลดกลิ่นคาวด้วย ตัวหมูเราก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆนะคะ โดยประมาณก็คือหนึ่ง หนึ่งเซนถึงหนึ่ง เซนครึ่ง สองเซนแล้วแต่สะดวก แล้วแต่ชอบเลย ส่วนการหั่นก็จะหั่นลายขวางหรือตามยาวก็ได้ ตามที่สะดวกเลยนะคะ อันนี้ทำทั้งลายขวางแล้วก็ตามยาวเลย แล้วแต่ชิ้นส่วนของหมูค่ะ ช้อนที่ใช้ ตวง ตวงเครื่องปรุงนะคะ จะเป็นช้อนเหมือนช้อนสั้นนะคะ ตักแบบไม่ต้องพูนนะคะ จะมีน้ำมันพืช น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา น้ำปลาดีเลยสองช้อนโต๊ะ เกลือที่บ้านนี้ใช้ดอกเกลือนะคะ น้องดอกเกลือก็จะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่พูนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ที่ที่ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ไม่ใช้น้ำตาลขัดสีนะคะ ก็เป็นน้ำตาลทรายแดงไม่พูนสองช้อนโต๊ะ ช้อนก็จะเป็นช้อนแบบนี้ นะคะ แล้วก็ที่มีก็คือกะละมังไว้สำหรับนวด เคล็ดลับเลยคือการนวด นวดหมูนะคะ ให้เกลือน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันเขาเข้าเนื้อค่ะ แล้วเราจะไม่หมัก นวดเสร็จเราจะเอาไปตากเลย ในการตากง่ายๆเลยค่ะ แดดแรง ตากน้อย แดด แดด เอ่อ แดด แดดแรงนะคะ เราจะตากเป็นเวลาที่ค่อนข้างน้อยก็คือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับ คือพอหมาดๆ ไม่ให้ ไม่ให้เขาแข็งเกินไป คือ เอ่อ ยิ่งเราตากนานเนื้อเขาจะแข็งใช่ไหมคะ พอจะเอามาทอดเนี่ย มันจะค่อนข้างแข็งค่ะ ไม่อร่อย ตะกร้าที่เราจะใช้ตากจะเป็นกระจาดเป็นกระด้งแล้วแต่สะดวกเลย แต่ที่นี่สะดวกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถาดแล้วก็เอาตากค่ะ หมูที่ใช้คือหนึ่งโล จะใช้ติดมันหรือไม่ติดมันแล้วแต่เลยตามสะดวก เดี๋ยวเราจะมานวดนะคะ ใส่ทุกอย่าง หมูล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะ เอ่อ ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ดอกเกลือโรยลงไป โรยลงไปเลยค่ะ อันนี้คือน้ำมันนะคะ จะเป็นน้ำมันพืช หรือน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ที่ เอ่อ บ้านท่านมีนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้จะเป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ ช่วยเรื่อง เอ่อ น้ำมันเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาจะนำค่ะ นำเข้าไป เอ่อ นำพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซึมเข้าเนื้อหมูได้เร็วยิ่งขึ้น อันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ ดีที่สุดที่บ้านมีแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อนะคะ หอมมากค่ะ เวลาทอดทีหอมฟุ้งเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดง โรยไปทั่วๆเลยค่ะ เอ่อ บ้านไหนจะใช้เป็นถุงพลาสติกก็ใช้เลยค่ะ บ้านนี้ล้างมือทำความสะอาดแล้วเราทำกินในครัวเรือนเนาะ เราใช้มือเลย มันจะได้เข้าเนื้อแล้วเวลาเรา คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยค่ะ มันจะได้สัมผัสว่า มันเกลือน้ำตาลละลายหรือยังนะคะ อันนี้เราก็นวดไปแบบ ไม่ต้องหนักมือนะคะ นวดอย่างเบามือ คลุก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 เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ่อเกลือ น้ำตาล น้ำมัน น้ำปลาเข้าเนื้อดีหรือยัง เดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาคลุก อันนี้ที่เรานวดเนี่ยค่ะ นวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เราจะรู้ว่าเข้าเนื้อหรือยัง เราก็จะมาดูที่ที่ตัวหมูแล้วก็ตัวมือเราว่าเกลือน้ำตาลละลายหรือยัง นะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดค่ะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าใช้เวลากี่นาที นวดนวดนวดเลยค่ะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนภาชนะนวดแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เราจะไม่เอ่อไม่หมักข้ามวันข้ามคืนนะคะ เราจะนวด ให้น้ำมันนะคะ เป็นตัวช่วยในการพาเครื่องปรุงต่างๆ ซึมเข้าไปในตัวหมูนะคะ แล้วตัวหมูเนี่ยค่ะ เขาก็จะเข้าเนื้อแล้วก็น้ำที่มีส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำมัน ก็จะค่อยๆซึมเข้าตัวหมูนะคะ หมูที่ใช้อันนี้เป็นส่วน ส่วนสะโพกนะคะ วันนี้ที่ซื้อราคาดูแล้วหนึ่งโลหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะคะ แล้วก็ส่วนผสมน้ำมันหรือ ทุกอย่างที่รวมแล้วก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ถ้าเราตากแล้วโดยประมาณไม่น่าเกินสองชั่วโมงนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอหมาดๆดีแล้วนะคะ เราก็จะเก็บน้ำหนักเขาไม่ควรหายนะคะ จะอยู่โดยประมาณก็คือหายไม่ควรเกินสองขีดนะคะ เดี๋ยวพอตากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูวันนี้ที่ตากหนึ่งโล น้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ กำไรดีมาก เห็นเขาขายกันโลสามสี่ร้อยแล้วแบบอืมกำไรเต็มเลยอะ เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ใส่ตู้เย็นหรือจะเป็นแช่ช่องฟรีซก็ได้ค่ะ ไม่เค็มมากค่ะ เค็มกำลังดี ทำทอดไว้แล้วให้เด็กๆนะคะ กับคุณผู้ชายเขาเอ่อกินตอนมื้อเช้าเวลาเร่งด่วนได้เลย จะทอดกับน้ำมันก็ได้ หรือจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ ง่ายๆ โยนเข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันสัก สองสาม นาที แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น ตักข้าวแล้วก็ให้เขาเอ่อ เป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ สูตรนี้ใส่น้ำมันเพื่อที่เวลาเราเอาไปตากนะคะ หมูจะไม่แห้งมากค่ะ เอ่อ ตัวน้ำมันเขาก็จะเคลือบตัวหมูนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตาก ก็จะไม่ติดตะกร้าด้วยค่ะ เดี๋ยว สิบ นาทีแล้วมาดูกันนะคะ หลังจากที่เรานวด มา เอ่อ เกือบ สิบห้า นาทีนะคะ โดยประมาณ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้นวดแบบจนไม่หยุดมือนะคะ หยุดมือบ้างนะคะ เนื้อหมูแห้งดีแล้ว เราก็จะมาตากในกระจาดนะคะ แล้วพอตากเสร็จสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเราก็จะกลับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้ามีแดดดี แต่พอดีว่าตอนนี้แดดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ พอมีแดดบ้าง ตากแค่พอหมาดๆนะคะ เราจะไม่ตากจนแบบแห้งแกละค่ะ ถ้าหากว่า เอ่อ สะดวกใส่ถุงมือก็ใส่นะคะ แต่ใส่ถุงมือแล้วมันติดอะค่ะ มันไม่สะดวก ถ้าเราล้างมือคิดว่าล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราทำกินเองในครัวเรือน มือก็ได้ค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลามากเลย เดี๋ยวขอเวลาไปตากก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราตากเสร็จแล้วน้ำหนักเขาจะเหลือสักประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วค่ะ เรา เอ่อ ทำการเรียงใส่กระจาด ตะกร้าเนาะ ตะกร้าเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกิโลเรียงใส่ตะกร้า ขนาดนี้ค่ะ สามใบพอดีนะคะ ที่นี่จะทำครั้งละประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ หั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็เรียงใส่ตะกร้า แล้วเราก็จะเอาไปคือ เอ่อ เอา เอาไปตากนะคะ เดี๋ยวพอตากเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ หมูเค็มหมูแดดเดียวเราหลังที่เราหลังจากที่เราเก็บ เก็บ เก็บมาแล้วนะคะ เอ่อ จะไม่ติดตะกร้าเลย เนื้อหมูก็จะสวย นี่ค่ะ เรามาชั่งกันดีกว่า อันนี้นะคะ ตะกร้าเนี้ยเราจะเซตศูนย์ไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าหมูที่เราทำเค็ม หมูแดดเดียวโบราณของเราเนี่ย หนึ่งกิโลแห้งหมัดขนาดนี้นะคะ น้ำหนักหายไปเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ หายไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมหรือ หนึ่งจุดสาม ขีด ขีดกว่าๆ อันนี้ถือว่าแห้งนะคะ เพราะว่าที่เราทำแห้งแบบนี้ เอ่อ จะส่งไปต่างจังหวัดค่ะ ตากแดดนานพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ทอดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง มื้อเช้าง่ายๆหรือมื้อกลางวันก็ได้ค่ะ